ว่าแบบกว้างฝั่งนี้ได้แล้วแต่ฝั่งนี้กว้าง
เรารักรถไฟไทย
อ่าบังคับขึ้นมาเซนหนึ่ง
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่หนึ่งห้าหก แยกเกษตรสุขเลี่ยงเมือง พะเยาดอกคำใต้
ดันดันกลับมาหากล้องได้เซน
เบอร์สามนะครับ เสาต้นที่สาม เสียสามเบอร์สาม
แบบกว้างอยู่สองเซนอ่ะตอนเนี้ย ความยาวกว้างไปกิน เอาเลยเลยตั้งตั้ง เล่นแบบนี้พอแล้ว ตีบอกว่าพอกันตี
หนึ่งพัน subscribe นะครับเสาต้นที่สาม
หน้าซ้ายหน่อยหมุนหน้าซ้าย
อาร์ บี หนึ่งห้าหก ครับเสาต้นสุดท้าย ฉลองกันนะครับ ฝั่งนู้นเป็นสถานีโทกวางนะครับบ้านโทกวาง ต้นสุดท้ายในปีนี้นะครับ
เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า
ต้นสุดท้ายปีนี้ แล้วก็จะไล่ รอ
สามไอสี่ศูนย์เก้า
หัวเสาสักสี่ห้าต้น แล้วก็ รอหัวปิ้น
เขียนระดับไว้นะสี่ศูนย์เก้าสามศูนย์เก้า
แล้วก็วาง girder
สี่ศูนย์เก้าสาม
ตาม step ไป ปีกว่าๆนะครับเพื่อนๆ ครับต้นนี้คือต้นสุดท้ายของ อาร์ บี หนึ่งห้าหก นะครับ เสร็จต้นนี้ก็ เตรียมหล่อหัวเสาหล่อปริ้นวางคาน เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปนะครับ นี่วันนี้วันนี้ร้อนนะครับไม่ค่อยได้ลงคลิป นะครับไม่ค่อยได้อัปเดต หนึ่งห้าหกไปเยอะนะครับแถวจำปาหวายจำปาหวายแยกเกษตรสุข เลี่ยงเมืองพะเยา ดอกคำใต้ ครับ เสา สี่สิบสองต้นนะครับ เสร็จหมดแล้ว นะครับเหลือเบอร์สามต้นเดียวที่กำลังจะเทหัว สี่สิบสองต้นใช้เวลาปีกว่านะครับเพื่อน พาเดิน นี่ครับเสาที่เสร็จแล้วหล่อหัวหล่อหัวปิ้นนะครับเสร็จหมดแล้วนะครับ นี่เหลืออยู่ รอเถหัวอยู่ต้นหนึ่งนะครับ นี่คือ อาร์ บี หนึ่งห้าหกนะครับหนึ่งห้าหก เรามาบุกเบิกกันตั้งแต่แรกๆปีที่แล้วนะครับ ดึงเม็ดละนะครับเสร็จละเดี๋ยวเราจะ ไปประชุมกันนะครับเพื่อนๆนะครับปิดจ็อบเลยวันนี้ นะครับเสาต้นที่สาม อาร์ บี หนึ่งห้าหก นะครับข้ามฝั่งไปก็เป็นสถานีบ้านโคกหวาก นะครับอัปเดตกัน สุดๆไปเลยวันนี้นะครับกลาง แสงแดด ร้อนนะครับวันนี้ร้อน เลยไม่ค่อยได้มีคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับอัปเดต อาร์ บี หนึ่งห้าหก นะครับเสาต้นสุดท้ายแล้วนะครับ มันอยู่กลางถนนเลี่ยงเมืองพอดีนะครับเขาก็ขยักไว้ทำตัวสุดท้าย นะครับ ตอนนี้เสร็จก็ รอ หัวเสาอีกไม่กี่ต้นสี่ห้าต้นนะครับแล้วก็หล่อปิ้นแล้วก็วางคานได้เลยนะครับ นี่คือผลงานระยะหนึ่งปีผ่านไปนะครับเสร็จละสี่สิบสี่ สี่สิบสองต้น ครับ อาร์ บี หนึ่งห้าหกนะครับ เกือบเสร็จแล้วนะครับเหลืออีกต้นเดียวนะครับเหลือเบอร์สามเนี่ยต้นเดียว ปิดจ็อบกันตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวจะเข้าออฟฟิศกันละ นะครับ เจ้านายเรียกประชุมนะครับ เนี่ย มาปิดท้ายกัน ด้วย เสาเบอร์สามต้นที่สาม ของ อาร์ บี หนึ่งห้าหกครับ ปิดงานกันเลยนะครับเสาต้นนี้ เป็นต้นสุดท้ายที่ <coughs> ที่เหลืออยู่นะครับ นอกนั้นเขาขึ้นเป็นเสากันหมดละ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้าติดตามที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องน้องใหม่ก็พยายาม อัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันทุกวันนะครับ ติชมกันนะครับ แอดมินพยายามนำเสนอ สิ่งที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่ เข้ามาชมนะครับ อยากให้มีคุณภาพที่ดี เพื่อนๆก็ช่วยกันติชมมานะครับ สั่งไมค์ไปแล้วยังไม่มานะครับ เพื่อนๆรอไมค์ก่อน นะครับ ก็ <coughs> เรายังไม่ใช่ช่องที่มัน มีคนที่มีผู้ติดตามเยอะนะครับ ก็ เอาให้ได้คุณภาพ พอประมาณกับความสามารถของเรานะครับ ครับเพื่อนๆเข้ามาติดตามพัน subscribe ครับเข้าเกณฑ์แล้วเราก็พยายามลงคลิปเยอะๆนะครับเพื่อไอ้ชั่วโมง สี่พัน ชั่วโมงมันจะได้ เข้าเกณฑ์ นะครับ อย่าเบื่อกันซะก่อนนะครับเพื่อนๆพยายามลงคลิปอ่ะ นะครับผมก็ลงวันหนึ่งสองคลิปสามคลิปก็แล้วแต่นะครับ ถ้าจะลงจริงๆก็เป็นสิบคลิปอะนะครับเพื่อนๆเพราะว่าวันหนึ่งมีสิบงานสิบสองงาน บางวันก็หกงานห้างานนะครับ ถ้าจะเอาทุกคลิปเลยมันก็กลัวเพื่อนๆจะเบื่อซะก่อนก็ ตัดเอาเฉพาะเป็นช่วงๆที่น่าสนใจนะครับเอามาลงให้เพื่อนๆได้ชมกัน ครับอย่างเช่นเบอร์สามที่ อาร์ บี หนึ่งห้าหกนี่คือต้น เสาต้นที่ปิดท้าย ท้ายสุด น้องนุชสุดท้องเลยนะครับ นะครับเหลือต้นนี้ต้นเดียวที่ เป็นต้น ปิดท้าย อาร์ บี หนึ่งห้าหกนะครับนอกนั้นเขาเสร็จหมดแล้วนะครับเหลือต้นนี้ต้นเดียว นะครับเป็นน้องนุชน้องสุดท้องสุดท้ายเลยนะครับ เพราะมันอยู่กลาง ถนนเลี่ยงเมืองพอดีนะครับ การทำงานก็ลำบากนะครับรถต้องวิ่งสวนรถต้อง แล้วเผอิญฝั่งฝั่งนู้นเขาทำถนนด้วยนะครับ เราเทคอนกรีตถนน ทั้งเส้นเลยนะครับทั้งเส้นเลย เส้นเลี่ยงเมืองดอกคำใต้นะครับ นะครับก็ใช้เวลานะครับปรับแบบ เป็นชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ นะครับก็ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ต้นสุดท้ายละ เอาสักครึ่งชั่วโมงเนาะนะครับดูการปรับแบบ นะครับกว่าจะได้รถไฟนั่งกันนะครับ เดือนหน้าเราก็มา อัปเดตกันแต่ละ แต่ละจุดให้เพื่อนๆนะครับ ผมต้องใช้รถวิ่งอะนะครับ ใช้รถวิ่งแต่ละจุดละจุดที่เรา ไปทำงานแล้วก็ลงคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับไล่ตั้งแต่อำเภองาวไปจนถึงดอก ภูกำยาวนะครับ ก็ตัดเป็นคลิป นะครับ คิดว่าจะสรุป แต่ละจุดละจุดว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์เสาได้กี่ต้นกี่ต้นแต่ละจุดมีเสากี่ต้นนะครับก็สรุปกันเดือนหน้านะครับพฤศจิกาธันวานะครับธันวา ครับ ก็ต้องหาเวลาว่างๆแล้วครับไป ไปถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เพื่อนๆได้ชมทุก ทุกโซนแน่นอนนะครับ ครับแบ่งเป็นโซนตั้งแต่ อำเภองาวไปจนถึง ภูกามยาวนะครับ เราก็ไล่ทีละโซนมาเลย ให้เพื่อนๆได้ ได้เห็น ความ ก้าวหน้าของโครงการนะครับ อย่างหนึ่งห้าหกเนี่ย นี่ครับเหลือต้นสุดท้ายแล้วที่ ที่ปิดท้ายนะครับ ต้นสุดท้ายหล่อหัวหล่อปิ้นก็วางวางคานได้เลยยาวไปสี่สิบสองต้นเลยนะครับ งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุข นะครับเพื่อนๆ ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ร้อนนะครับวันนี้ร้อน ปิดท้ายกันปิดจ็อบกัน ที่เบอร์สาม อาร์ บี หนึ่งห้าหกนะครับ น้องนุชสุดทองน้องสุดท้ายเลยครับต้นสุดท้ายที่เราจะ เทกันแล้วก็จะ เสร็จสมบูรณ์ใน อาร์ บี หนึ่งห้าหกนะครับรอต้นนี้ต้นเดียว นะครับก็เสร็จหมดเลย ใช้เวลานะครับ มันเป็นเสาต้นใหญ่นะครับ ปรับหัวปรับท้าย มันยากสักหน่อยนะครับ เราก็มาชมวิวก่อนนะครับชมวิวอะไรดี ข้าวก็เกี่ยวหมดแล้วครับ ข้าวก็เกี่ยวหมดแล้ว แล้วก็เดินวนอยู่ที่เบอร์สามนี่แหละนะครับเพื่อนๆ ใช้เวลานะครับปรับแบบ เป็นชั่วโมงนะครับ ร้อนครับ ข้าวเกี่ยวหมดแล้ว นะครับ สี่สิบสองต้นนะครับนู้นเห็นแต่ไกล ครับ เบอร์สี่สิบสองอยู่ท้ายสุดนู่นแหละนะครับ เพื่อน อยู่ท้ายสุดเลย เรามา ลุมกันอยู่ที่เสาเบอร์สามเนี่ยนะครับเพื่อนๆเสาเบอร์สาม น้องนุชสุดท้าย คนสุดท้องเลย ครับ ใช้เวลานานปรับแบบ ไปก่อนนะครับเพื่อนๆใช้เวลาอีกนานนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ ติดตามนะครับ คอมเมนต์ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้เป็นกำลังใจสำหรับแอดมินมือใหม่ หัดทำคลิป จาก ช่องเรารักรถไฟไทย ไปก่อนโชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับ